ตอนนี้เราก็ได้เดินทางจะมาถึงจังหวัดฮิเมจิ ปราสาทฮิเมจิแล้วนะครับทุกคน
อ่ามาคุณมาอยู่กับม้าเลยนี่แหละสวยเลยลูก
ตรงนู้นฮะ ปราสาทฮิเมจิ เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปฮะเพราะจะปิดแล้วรีบก่อน นี่ฮะ เริ่มเข้ามาแล้วฮะ ใหญ่มากฮะ ใหญ่จริงๆ เนี่ย ปราสาทฮิเมจิ หน้าตาเหมือนผมรู้สึกคล้ายๆปราสาท Osaka ถึงจะยังไม่ได้ไปก็เถอะ แต่หน้าตาดูคล้ายๆกันดีอะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปต่อนะครับ ตัดออก ตอนนี้ก็เข้ามาในปราสาทฮิเมจิแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำ ที่เมื่อข้าศึกบุกเข้ามาแล้ว ตรงนู้นกับตรงนู้นเขาก็จะยิงเข้ามาได้ฮะ ส่วนตรงนี้เป็นประตูใหญ่ของเมืองฮะ ดีมากครับ มีภาษาไทยด้วย ว้าย ตรงนี้เดินเข้ามาต่ออ่ะ เนี่ยฮะ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าสำเป็นจุดสำคัญไหม เนี่ยฮะ เปิดดูในนี้ได้
すごいんだよ。
ยังฮะ เดี๋ยวจะตอบอีกหน่อยนะฮะ นี่ครับทุกคนเป็นบรรยากาศตอนฝนตกปล่อยๆฮะ เห็นไหมครับทุกคน พาดไปหลังปราสาทเลยครับ สวยงามมากครับ รู้กินน้ำ แต่ตรงแถวๆหลังปราสาทมันจะจางแล้วฮะ นี่เลยฮะทุกคน สวยมากๆฮะ ทุกคนคิดว่ายังไงให้กี่คะแนนครับ วิวนี้ เดี๋ยวไปสุดต่อไปเลยครับ ปราสาทในปราสาท อันนี้เป็นแค่เล็กๆนะ เป็นส่วนข้างนอก รอบนอกอ่ะอันนี้ ยังไม่ใช่ตัวปราสาทจริงๆ อันนี้น่าจะเป็นโชกุนนะ Lords of Himeji Castle นี่เป็นชิ้นส่วนนะ ในนี้ก็จะมีเป็นแบบ ใบความรู้ป้ายให้แล้วก็โบราณวัตถุให้ดูฮะ นี่เป็นโชกุนอีกคนนึงมั้งฮะ ไม่มั่นใจ
อืม นี่ประตู
ตรงนี้เป็นประตูฮะ วิว ก็ สวยดีฮะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนปราสาทฮะ อันนี้น่าจะเป็นหนังสือ ขึ้นข้างบนนะ
คุณเดินได้ไหม
ขึ้นกันต่อ ขึ้นบันไดแสนจะชันนะ ชันมากๆนะ อันนี้คือด้านบนฮะ
เดินแล้วต้นไม้มันจะลั่นเหรอ
ปราสาทอะ ลุงกินน้ำไปแล้วฮะ
อยู่ด้านหลังเนี่ยเหรอ ฝนมันตกหรือเปล่า
ใบไม้ก็ ส่วนใหญ่ก็ร่วงไปแล้วฮะ แต่ยังมีบางส่วนที่ยังเปลี่ยนสีอยู่ แต่เราก็ยังไม่ร่วง เนี่ยเป็นปราสาทอีกด้านหนึ่ง
คุณดูประตูดิ
อันนี้เป็นประตูฮะ ประตูอะไรก็ไม่รู้อะ ขึ้นบันไดอีกแล้วฮะ ผมอยากรู้มากเลยนะว่าสรุปมันมีกี่ชั้นกันแน่ ชึบ เออ
สะดุดเหรอ
ไม่ยังไม่ทันสะดุดเลยคลานขึ้นมา กลัวตก
มันไม่ควรถ่ายไปดูไปนะ
นี่เลยครับวิวด้านนอก เดินต่อก่อนฮะ อันนี้น่าจะเป็นแผนผังปราสาทนะ
ครึ่งหนึ่งสเกลหนึ่งต่อสอง ตรงนี้เป็นห้อง
อันนี้เป็นห้องฮะ น่าจะเป็นห้องของ
จะถ่ายได้
ทหารมั้งฮะ น่าจะแบบอยู่กันหนึ่งคนหนึ่งห้อง แล้วก็เป็นห้องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นห้องพัก
เฮ้ยถ้าไม่รู้อย่ามั่วนะ
อันนี้ห้องใหญ่ฮะ
รู้สึกเย็น
อากาศดีฮะ ในนี้มีอะไรก็ไม่รู้ด้วยฮะ
โครงสร้างอะไรเนี่ย Plaster Craftsmanship Plaster หมายถึงการหล่อปูนไง
อันนี้
ปูนที่หล่อปูน
อันนี้น่าจะเป็น ของจากสมัยก่อนนะฮะ ตกใจฮะ แอบมีความน่ากลัวอยู่เล็กน้อยฮะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของหลังคาปราสาทนะ
ทำมากุฏิชัยตรงที่เขาแบบ
ส่วนตรงนี้ก็คือเป็น
เจ้าหญิงเขาคงต้องสวดภาวนาจากตรงนี้ไปมั้งแล้วตรงไหนคือศาลเจ้าวะ
อันนี้น่าจะเป็น เมืองข้างนอกอะ
มีเห็นรู้อยู่นิดนิดอะ เห็นช่องตรงนี้ยัง
นะ
ช่องที่เขาเอาปืนออกไปอะ
อะไรอ่ะหนูหนูตรงนี้เหรอ
เนี่ย
อ๋อที่ไว้รอบยิงใช่ป่ะ
เออ
คุณเคยดูหนังซามูไรป่ะ
เดี๋ยวเดินต่อก่อนนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นประตูนะฮะ ที่อยู่ในด้านในปราสาทฮะ เป็นประตูเหล็กเลย ส่วนตรงนี้ฮะจะอยู่ข้างๆ ก็เป็นที่เทน้ำมันฮะ เผื่อข้าศึกปีนขึ้นมา อันนี้เป็นบันไดนะฮะ ชันมาก แล้วอันนี้เป็น ห้องฮะ เป็นห้องชั้นในปราสาท ส่วนอันนี้เป็นชั้นวางอาวุธฮะ เยอะมากครับ ชั้นวางอาวุธ มีเชือกด้วยฮะ <laughs> อันนี้เขาเอามาเป็นจำลองให้ดูนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นชุดจำลองของคนในสมัยโบราณฮะ ส่วนอันนี้จะอยู่ด้านบนปราสาทฮะ ตรงแถวแถวหลังคา หลังจากผมออกมาจากปราสาทแล้วนะคะ ก็มืดแล้วก็เลยไปกินข้าวที่ เอ่อ เป็นห้างครับ ห้างใหญ่มาก สวยมากฮะ ห้างแสงไฟดีมากค่ะที่นี่ แล้วก็กินซูชิฮะ เป็นซูชิสายพาน อร่อยฮะ อร่อยมาก เนี่ยฮะ <laughs> อันนี้เป็นทูน่า อยู่ข้างใน อันนี้ไข่ปลาแซลมอนฮะ แล้วก็มีเป็น หมึกฮะ หมึกที่นี่อร่อยมากค่ะ มันหวานแล้วก็หนึบๆฮะ อร่อยจริงๆ แซลมอนก็หวานฮะ อร่อยจริงๆฮะ ที่นี่วัตถุดิบเขาสดฮะ ส่วนอันนี้เป็นปู เป็นของเฉพาะฤดูกาลฮะ ก็เดี๋ยวฝากตาม อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับ เย้